ต่อรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการที่นี่ mv5 ในช่วงสุดท้ายนะคะ ย้ำประเด็นกันอีกสักครั้งค่ะสำหรับประเด็นที่เราถามคุณผู้ชมในค่ำคืนนี้นะคะ กับเชนทุ่มเก้าอี้เนี่ยรัฐปิดปากหรือไม่เหมาะสมนะคะ โดยคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นรวมไปถึงร่วมโหวตค่ะ พิมพ์หมายเลข1หรือหมายเลข2แล้วส่งมาที่ 4642201 นะคะ ขณะนี้ค่ะ ดร.สุนัยจุลพงศธรนะคะ อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกราบสวัสดีค่ะท่านดร.สุนัยคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแอนครับ
โอ้โห ไม่ได้มานั่งเก้าอี้รายการที่นี่ mv5 นานพอสมควรนะคะท่านคะ
<laughs> ก็ต้องขอประทานโทษ
ค่ะ
แฟนๆด้วยนะครับที่จังหวะเวลาจริงๆไม่ได้ไปสักทีแต่ใจอยากจะไปมากครับ
ค่ะแฟนๆรายการถามถึงท่านเยอะนะคะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ในบรรยากาศที่ผ่านมาเราได้เห็นว่าสภาเนี่ยวุ่นวายพอสมควรแล้วก็มีเหตุการณ์เป็นข่าวหน้าหนึ่งอีกครั้งนะคะสำหรับกรณีของนายเชนเทือกสุบรรณทุ่มเก้าอี้จากนี้จะมีอะไรป่วนอีกไหมคะดร.สุนัยวิเคราะห์ว่า
ครับ จริงๆเรื่องการทุ่มเก้าอี้ของท่านสสของพรรคประชาธิปัตย์นี่นะครับ มันไม่ใช่อยู่ๆมันเพิ่งเกิดนะฮะ
ค่ะ
ความรุนแรงในสภา มันมีมาต่อเนื่องเลยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเรา ได้เก็บข้อมูลข่าวสารดูจะเห็นว่า มันเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคม
โอ้
ที่ทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ส่งสัญญาณบอกว่าจะล้มรัฐบาลภายในวันที่ 4 ถึงวันที่ 7 และไม่เห็นด้วยกับการที่จะมีกฎหมายนิรโทษกรรมเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ประกาศชุมนุมไล่เป็นระยะ ดังนั้นความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ การนำเสนอสิ่งที่ พรรคประชาธิปัตย์ โดยคุณชวนเสนอว่า จะพามวลชนไปล้อมสภากัน
ค่ะ
จนกระทั่งทุกคนก็พูดกันอย่างสนุกสนานเชิง ขำๆกันนะครับว่าเอ๊ะตกลงที่พรรคประชาธิปัตย์บอกว่า เชื่อมั่นในระบบรัฐสภาเนี่ยมันน่าจะไม่ใช่แล้วมันน่าจะกลายเป็นว่าเราเชื่อมั่นในระบบล้อมสภา
อืม <laughs> ค่ะ
ดังนั้นสถานการณ์ตั้งแต่ 4 ถึง 7 ที่รัฐบาลต้องประกาศ ความมั่นคงใช้กฎหมายใน 2-3 เขตชั้นในที่รอบๆสภา
ค่ะ
เพราะพรรคประชาธิปัตย์ชูธงแน่นอนว่าล้มรัฐบาลในเวลานั้น
อืม
เป็นที่คุ้นเคยนะครับคนไทยเราคงแม้จะไม่ได้เรียนรัฐศาสตร์กันทุกคนแต่เก่งรัฐศาสตร์หมด
ค่ะ
เพราะเห็น กระบวนการเปิดประตูให้ทหารยึดอำนาจเนี่ยมาเป็นระยะระยะ ด้วยการสร้างความเงื่อนไขของความรุนแรงขึ้นก่อน
ค่ะ
และหลังจากนั้นก็จะไปเชิญชวนให้ทหารออกมายึดอำนาจ ก่อนเดือนกรกฎาคมก่อนต้นเดือนสิงหาคม ย้อนหลังกลับไปกุมภามีนา ก็เกิดกระบวนการเดินกระบวนไปหาทหารที่กองทัพไทย เรียกร้องนะ คนหน้ากากขาวก็เรียกร้องให้ยึดอำนาจเป็นระยะระยะ ล่าสุดเกิดเหตุการณ์ในอียิปต์คนหน้ากากขาวยังชูป้ายว่าทำไมทหารไทยไม่ทำเหมือนทหารอียิปต์อีกนะ
อืม
<laughs> ดังนั้น พอล้มเหลว จากม็อบล้อมสภา นะครับ
ค่ะ
ไม่สำเร็จ สภาก็ป่วนตั้งแต่วันแรกเห็นไหมครับ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ 4จนถึงวันนี้ยังไม่เคยสงบเลยครับ
อืม
อืม
พรรคประชาธิปัตย์วันนี้เองครับสดๆร้อนๆเมื่อไม่ถึงชั่วโมงมานี้
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ๆก็ขอหารือถึง 3 ทุ่ม ก็อภิปรายไปสิครับ
อ๋อ ค่ะ
อยู่ๆก็ขอหารือว่าท่านประธานครับ ตกลงให้ถึง 4 ทุ่มแล้วเลิกได้ไหมแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องมีประชุม
เออ
ท่านประธานก็บอกไม่เป็นไรครับอภิปรายไปก่อนครับวิปไปคุยกันไป ก็ไม่ยอมครับประท้วงอยู่นั่นแหละ จนเกิดการชุลมุนวุ่นวายจนต้องพักการประชุม
อ๋อ
ระหว่างก่อนจะพักการประชุมก็พูดอยู่นั่นแหละครับประชาธิปัตย์ก็ลุกขึ้นมาหาว่าเราปิดปาก ปรากฏว่าหาว่าปิดปากหาว่าเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนเรื่องสวนยางก็ไม่ยอมให้พูด
อืม
พิจารณาด้วยความเป็นธรรมนะครับ
ค่ะ
สวดิเรกถึงฝั่งได้เอา เวลา ที่มีการประชุมใครใช้กี่ชั่วโมงใครใช้กี่ชั่วโมง ปรากฏว่าสสรัฐบาลสว ใช้เวลา อภิปรายน้อยไม่ถึงครึ่งหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์อภิปรายครับ
ค่ะ
จะมาหาว่าปิดปากยังไง
ค่ะ
อืม
จะมาบอกว่าไม่ยอมให้ มีการพูดถึงความเดือดร้อนของประชาชน ทั้งที่มีม็อบยางเขาต้องพูดเรื่องม็อบยาง ก็ตอนวันที่ 4ถึงวันที่ 7มันมีม็อบยางที่ไหนล่ะครับ
อืม
ม็อบสวนยางไม่มีแต่ก็ปั่นป่วนมาตั้งแต่นั้นแล้วดังนั้นท่านครับ
ค่ะ
เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับ ผมเห็นอาการอย่างนี้ผมจึงได้ลุกขึ้นเสนอว่าท่านประธานครับ ความปั่นป่วนของสภาที่เกิดขึ้นมาตลอด6 วัน 7 วันนี้ เป็นผลมาจากการที่ไม่ยอมยึดข้อบังคับ และฝ่ายค้านก็ขัดขวาง เมื่อก่อนจะประท้วงก็ประท้วงกันคนเดียวเนาะลุกขึ้นยืน
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่พอใจอย่างมากก็ walk out ไอ้นี่ประท้วงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ประท้วงคนเดียวครับ ประท้วงเป็นกลุ่ม
อื
แล้วประท้วงไม่ใช่ยกมืออย่างเดียวโห่ด้วยครับ
ม ค่ะ
แล้วไม่ walk out ครับแต่ walk ไปหาประธานนะ
เออ <chuckles>
สภาพอย่างนี้ใครก็เห็นตำรวจจับ
ค่ะ
ให้ออกไปข้างนอกขอเชิญไปสงบสติอารมณ์ก็ไม่ยอม ล่าสุด ก็ยังมีอีก
ค่ะ
กรณี พอเปิดประชุมก็หารือหาเลอะเทอะไปหมดอะประธานก็บอกพอแล้วผมก็ให้หารือมากพอแล้ว
ค่ะ
หารือเรื่องยางครับยางหนึ่ง คนนี้พูด พอเสร็จยางสองท่านประธานบอกเอาอีกนาทีเลยนะเอายางสามเอ๊ะไม่เลิกสักทีสุดท้ายนายวัชระออกมาก่อกวนจากยางกลายเป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้เลอะเทอะเปื้อะเปื้อนจนกระทั่งคนเขาเห็นตามตาหมดว่านี่คือการตีรวน
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อวันศุกร์ที่แล้วผมก็เสนอในที่ประชุมว่าท่านประธานครับ ภาวะความปั่นป่วนไม่ยึดข้อบังคับไม่เชื่อมั่นประธานกล่าวหาประธานทั้งหมดเนี่ย นี่คือส่วนหนึ่งของกระบวนการที่ประกาศว่าจะล้มรัฐธรรมนูญนี้ไม่ให้มีการแก้ไขทุกรูปแบบ มันถึงมาปั่นป่วนในสภา
ค่ะ
ผมคิดว่าผมพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
ค่ะ
ไม่อยากจะพาดพิงใคร แม่ ฟ้ามี หูประตูฟ้ามีตาสวรรค์มีตาฟ้ามีหูจริงๆครับ
อืม
ทำไมคะ
นายสุเทพเทือกสุบรรณพอได้ยินผมพูดเท่านั้นแหละครับลุกขึ้นกลางสภาเลยเมื่อวันศุกร์ที่แล้วครับ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ประกาศกลางสภาเลยว่าท่านประธานครับ ที่มีการบอกว่ามีคำสั่งว่าให้ขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญทุกรูปแบบนั้นเนี่ย ไม่ต้องไปหาว่าใครสั่งผมเองเป็นคนสั่งครับ
อืม
มันก็ชัดเจนแล้วไงฮะ
ค่ะ
ดังนั้นกระบวนการที่เกิดมาเรื่อยๆทุกเกือบทุกวันครับ ไม่ใช่เฉพาะกฎหมายนิรโทษกรรมเท่านั้น
ค่ะ
พอเสร็จจากพรบนิรโทษกรรมก็มาเจอรัฐธรรมนูญพอเจอรัฐธรรมนูญวันแรกก็ปั่นป่วนจนกระทั่งวันที่สอง3 วัน 4 วันยังไม่พอได้มาตราหนึ่งครับ
อืมค่ะ
เห็นไหมฮะ
ค่ะ
จนกระทั่งมาถึงการประชุมญัตติเรื่องยาง ถึงได้เกิดการทุ่ม เก้าอี้กัน
ค่ะ
อืมค่ะ
เนี่ยเห็นไหมมันความสะสมความรุนแรงมันสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งเรื่องอย่างนี้เนี่ย ถ้ามีเวลาจะได้เป็นนั่งวิเคราะห์ให้ฟังว่า ทำไมมันถึงเกิดความรุนแรงอย่างนี้
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องการขัดขวางรัฐบาลขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญเท่านั้นครับ
ค่ะและนอกจากนี้ค่ะในวันนี้เอง
ค่ะ
ท่านมองยังไงบ้างคะสำหรับกรณีที่สสประชาธิปัตย์จำนวนกว่า141รายชื่อค่ะเข้ายื่นเรื่องถอดถอนท่านนิคมค่ะตามมาตรา270แล้วก็มาตรา271ด้วยอะค่ะ
ครับ นี่คือส่วนหนึ่งของกระบวนการขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญทุกรูปแบบ
ค่ะ
เพียงแต่จะหาจังหวะไหน ก็ใครจะ ไม่เบื่อแล้วครับ พูดไม่เข้าประเด็น
อืม
วาระแปรยติวาระที่สองข้อบังคับก็มีเขียนชัดเจนว่าต้องอธิบายตามที่แก้ไข เธอก็ไม่อภิปรายตามที่แก้ไขไปพูดวาระที่หนึ่ง
อืม
ค่ะ
ตาพ่อร่อแม่กัน
ค่ะ
ว่าพวกสวแต่งตั้งผัดกันไอ้สวเลือกตั้งผัดกันเกาหลังกับพรรค เพื่อไทยอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้เราก็ตอบโต้น้อยที่สุดชั่วโมงการอภิปรายมันไม่ใช่น้อยกว่าเขาไง
ค่ะ
เพราะอยากจะให้มันเดินไปเรื่อยๆ เหมือนเคยเห็นเด็กเกเรไหมครับ
ค่ะ
เด็กเกเรที่เราไม่มันดื้อซะจนไม่รู้จะทำยังไงตีมันก็ไม่กลัวเนี่ย
อืม
ก็ต้องใช้น้ำเย็นเข้าลูบ
ค่ะ
ค่ะ
พอใช้น้ำเย็นเข้าลูบมันก็ไม่หยุดได้ใจใหญ่ครับ
อา
อืม
ในที่สุด ก็ใช้เงื่อนไขทั้งหมดก่อกวนไม่ให้การอภิปรายเดินได้ ประธานก็เกรงอกเกรงใจเกรงใจกันมา 6-7 วันแล้วครับ
ค่ะ
อืม
จนพวกเราก็บอกไม่ได้เลยนะครับต้องตามข้อบังคับสวเขาก็ทนไม่ไหวแล้วยกเว้นสวกลุ่ม40พวกแต่งตั้งเท่านั้นล่ะ ที่เขาโคกับพรรคประชาธิปัตย์ ปรากฏว่า เกิดการเสนอให้มีการปิดอภิปรายในมาตราที่
ค่ะ
5ก็เพิ่งจะเป็นครั้งแรกหลังจากอดทนมา7 วันนะครับ
อืม
ก็นะเขาก็อ้างว่าเขามีสิทธิ์ไปปิดปากเขาไม่ได้เขามีสิทธิ์ทั้งหมดเขาสงวนไว้ เมื่อสงวนไว้ต้องได้อภิปรายถามว่าอภิปรายเท่าไหร่200 กว่าคนนะ มันก็เห็นชัดๆว่าเป็นไปไม่ได้ อภิปรายซ้ำแล้วก็ไม่ได้บอกว่าซ้ำเขาก็ไม่ยอม เราก็บอกเมื่อคุณอ้างเอกสิทธิ์เราก็มีเอกสิทธิ์ฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เอกสิทธิ์ของเราคือเมื่อมีข้อบังคับมีบอกว่าเมื่อมีการอภิปรายได้พอสมควรแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะมีความเสนอยติมีอาการปิดอภิปรายได้
อืม
ค่ะ
ข้อบังคับก็มีแต่ก็ตีแต่แบงบอกไม่ใช่ครับอย่างนี้เป็นการปิดปาก ถ้าปิดปากเนี่ย7 วันที่แล้วทำไม30 กว่าชั่วโมงคือพรรคประชาธิปัตย์ได้พูด
อืม
พรรคเพื่อไทยสว รวมหมดนะสวพวกเขาด้วยนะ
ค่ะ
รวมกันแล้วอภิปรายยังไม่ถึงครึ่งของเขาเลย
อืม
มันก็เห็นชัดเจนว่านี่เขาคือหาเงื่อนไข
เอ๊ะท่านดร.สุนัยคะ
พอ แล้วเขาเคยไปฟ้องแล้วก็ไปร้องถอดถอนท่านนิคม
การ ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ต้องวิตกกังวลแล้วครับ นี่คือความกลัวที่เราวิตกกังวลเพราะเรารู้ว่าพอเขาร้องเสร็จเดี๋ยวเขาจะไปฟ้องศาลแล้วศาลรัฐธรรมนูญนั้น เราเห็นหน้าแล้วก็ ไม่อยากมองเท่าไหร่นะครับ
<chuckles>
ก็พอรู้กันว่าอะไรเป็นอะไร
ค่ะ
ดังนั้นเขาจึงใช้เงื่อนไขของรัฐธรรมนูญเผด็จการที่สร้างองค์กรอิสระสร้างศาลขึ้นมา โดยหัวหน้าคณะยึดอำนาจตัวจริงก็คือหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตัวจริงคนเดียวกันนี่แหละ เล่นเกมนี้ที่จะไม่มีการแก้ไขเป็นไปได้อย่างไงครับ
ค่ะ
เราเป็นนักการเมืองมาจากการเลือกตั้งแล้วเราไปปกป้องให้มีการแต่งตั้งเพื่ออะไรกัน
ค่ะ
แล้วมีเป็นไปได้เหรอครับอธิบายให้ประชาชนคนไทยไม่รู้เหรอครับว่าอะไรคือสิ่งที่เรียกว่าเลือกตั้งอะไรคือเรียกว่าไม่เลือกตั้ง พรรคประชาธิปัตย์กับสวแต่งตั้งเนี่ยพยายามจะอภิปรายบอกว่าสวแต่งตั้งเป็นการเลือกตั้งแบบหนึ่ง
อืม
ปะโทพูดไปได้ ดูถูกประชาชนเหลือเกินประชาชนเขารู้ครับ80
ค่ะ
ปีของการเปลี่ยนแปลงการปกครองมานี่เขารู้ว่าอะไรเลือกตั้งและอะไรแต่งตั้ง
ค่ะ
ยังจะบิดเบือนประเด็นบอกว่าสวสรรหาสวแต่งตั้งนั้นเป็นการเลือกตั้งแบบหนึ่ง
ค่ะ
ปะโท แปลกไหมล่ะครับพรรคประชาธิปัตย์ก็เพราะอะไรเพราะเขาได้เปรียบไง หัวหน้าประชาธิปัตย์ตัวจริงเขาตั้งสวพวกนี้เข้ามาครึ่งสภา เอากันให้ชัดๆก็คืออย่างนี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เอ๊ะการปิดอภิปรายของพรรคประชาธิปัตย์ที่เขาไม่ได้อภิปรายกว่า100คนจาก107คนนี่เขาว่าขัดกับรัฐธรรมนูญแล้วก็ข้อบังคับการประชุมตรงนี้ดร.สุนัยเห็นยังไงบ้างคะ
เขาก็พยายามว่าห้ามปิดอภิปรายเขา
ค่ะ
แล้วเขาจะฟ้องศาล
แล้วมุมมองท่านว่าขัดไหมคะหรือว่าผิดข้อบังคับไหมคะ
มันจะไปขัดได้ยังไงล่ะครับข้อบังคับมันก็มีนี่ครับ
ค่ะ
หนึ่งการอภิปราย ซ้ำซากวกวนวนเวียนอันนี้ประธานตัดได้
อืม
ค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่วิกฤตในสภาพอตัดปั๊บลุกขึ้นประท้วงที20 คน30 คน50 คน
อืม
มันก็เดินมันก็ประชุมไม่ได้
ค่ะ
ผมถึงบอกไงครับประท้วงน่ะเข้าบังคับมีให้ลุกขึ้นยืนยกมือเหนือศีรษะ
ค่ะ
แต่อันนี้ก็แปลก ลุกมันไม่ลุกคนเดียวลุกเป็นกลุ่มครับ
อื
<laughs>
มค่ะ
ลุกด้วยแล้วโฮด้วยครับ
ค่ะ
โฮด้วย แล้วโฮด้วยครับ
และอย่างที่ประชาธิปัตย์ค่ะค่ะ
เห็นไหมฮะ walk out ก็เคยทำกันนี่ไม่ walk ครับยืนโฮก็อยู่ในสภาอย่างนี้นะ
อืม
ประธานบอกให้นั่งก็ไม่นั่งทุบเอาค้อนตีแล้ว3 ครั้งก็ไม่หยุด
ค่ะ
ในที่สุดให้ตำรวจมาตำรวจมาก็ต่อยกับตำรวจครับ
อืม
แล้วภาพลักษณ์สภาก็เสียหมดสิ
ใช่ค่ะ
เราจึงวิเคราะห์กันว่านี่คือ กระบวนการที่เขากำลังทำลายภาพลักษณ์ของสภาเพราะประชาชนแยกไม่ออกแล้วครับว่าสภาวุ่นวายในฝ่ายไหน ประชาชนที่ติดตามการเมืองอย่างใกล้ชิดเท่านั้นถึงจะรู้ว่า ผู้ที่สร้างความวุ่นวายคือฝ่ายไหน
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ติดตามเนี่ยเขาบอกสภาป่วนสภาล้มเหลว
อืม
วันก่อนสวยังมาบอกผมบอกว่าโอ้อย่างนี้สภาภาพลักษณ์เสียหายหมดแล้วล้มเหลวหมดแล้วผมบอกอย่ากล่าวหาผมนะพวกผมนั่งเฉยๆนะ ฝ่ายรัฐบาลไม่ได้ไปสร้างความปั่นป่วนอะไรนะรักษากติกาแต่ฝ่ายต่างหากที่สร้างความปั่นป่วนเพื่ออะไรครับ เพื่อให้สังคมมองว่าสภาล้มเหลวและเกิดเงื่อนไขความชอบธรรมว่า รัฐประหารได้แล้ว แต่บังเอิญทหารวันนี้เขาก็ไม่ออกมาง่ายๆครับ
ค่ะ
เห็นไหมฮะ ดังนั้น
ค่ะ
ม็อบจากสวนลุม ก็ไม่ขึ้นพัฒนาไปสวนยาง
<chuckles>
พยายามจะปลุกปั่นว่าสวนยางนี้จะปิดประเทศบ้านเมืองจะต้องวิกฤตรัฐบาลถ้าไม่ให้ ตันละ120กิโลละ120แล้วเราก็จะต้องเกิดเหตุอย่างนั้นเอาเรื่องนั้นเข้ามาในสภาปั่นป่วนไม่หมด
ค่ะ
อย่างวันนี้ครับ มันจบลงได้ยังไง เห็นไหมฮะการประท้วงก็หยุดแล้ว แท้จริงแล้วนี่คือการตีปี๊บ ปลุกม็อบนอกสภาก็ไม่ขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
มาปลุกม็อบในสภาเราก็ใช้ข้อบังคับยันจะปั่นป่วนแล้วก็อดทน จึงพัฒนาจากม็อบสวนลุมไปเป็นม็อบสวนยาง แล้วจากม็อบสวนยางเป็นม็อบสวนทวารเข้ามาในสภากันอีก
ค่ะ
นี่ฮะก็ต้องอดทนกันอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ สุดท้ายค่ะ อยากให้ทางท่านดร.สุนัยค่ะ ฝากถึงพี่น้องที่กำลังรับชมรายการที่นี่ mv5 อยู่ในขณะนี้หน่อยค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับก็ขอฝากท่านด้วยนะครับ ขอให้ท่านแยกแยะให้ถูกมองให้เห็นเบื้องหลังของการกระทำอันนี้ ว่าเขากระทำไปนั้นมีเป้าหมายอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่ แล้วก็พยายามพูดตลอดเวลาเสียงข้างมากลากไปไม่ยอมฟังเสียงข้างน้อย ทำอย่างกับว่าประชาธิปัตย์เกิดมาไม่เคยมีเสียงข้างมากนี่คือกลไกของระบบประชาธิปไตยนี่คือกลไกของระบบสภา
ค่ะ
แต่ว่าเขาทำอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ย มันมีอะไรลึกกว่านั้นครับ และเดิมพันที่มีแน่ๆปลายเดือนนี้ดูก็แล้วกันคุณอภิสิทธิ์ กับคุณสุเทพมีโอกาสสูงเหลือเกินจะได้เข้าเป็นจำเลยในคดีอาญาแน่นอนในศาล เรื่องฆ่าคนตาย
อืม
ดังนั้น ผมเข้าใจว่าเขาต้องล้มรัฐบาลนี้ให้ได้เพื่อให้ได้ความได้เปรียบและเพื่อเป้าหมายอะไรบางอย่างของเขา
ค่ะ
แต่ระบบประชาธิปไตยนั้นถ้าไม่มีกลไกอื่นมาแทรกแซงนะครับอำนาจนอกระบบไม่มาแทรกแซงนะครับ เป็นระบบประชาธิปไตยนี่มันเป็นระบบที่เหนียวแน่นครับ
ค่ะ
ดังนั้นสภาในอังกฤษสภาในฝรั่งเศสสภาหรือรัฐบาลในอเมริกามันไม่ได้ล้มง่ายๆหรอกครับ ถ้าไม่มีอำนาจนอกระบบแต่บังเอิญที่ผ่านมา 80 ปีนี้เรามีอำนาจนอกระบบให้ใจกับเด็กเกเร เมื่อเป็นอย่างนี้พวกนี้ก็ เคยตัวไง
ค่ะ
นะครับขอให้ท่านใช้วิจารณญาณนะครับติดตามดูว่าสภาไม่ได้ล้มเหลวครับแต่มันมีคนบางกลุ่มพรรคการเมืองบางพรรคพยายามจะสร้างภาพลักษณ์อย่างนั้นขึ้นมาครับ
ค่ะ ขอบพระคุณท่านดร.สุนัยมากนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
กราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ คุณสุพยดาฮวบดี ดิฉันกุลธิดาชวนกุลพร้อมทั้งทีมงานต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ